ก็จะไปดูเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือ map เดียวกันที่ผมเล่นไว้ก่อนหน้านี้ฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผมได้เพิ่มสอง mod เข้าไปทำให้ map ก่อนอันนี้พังนะผมก็ได้ทำการก๊อป seed เดิมเนี่ยของมันเนี่ยมาใส่ฮะทำให้ structure ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมฮะแค่ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นใน part ที่แล้วเนี่ยมันจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะเอาง่ายๆคือผมยังไม่ได้ฆ่ามังกรนะก็เข้าใจกันด้วยนะฮะ โอ้ เฮ้ยหลังจากที่ผมเดินทางมาเนี่ยออกจากหมู่บ้านนั้นนะผมก็ เดินออกมาน่าจะค่อนข้างไกลอยู่นะเจอหมู่บ้านใหม่ฮะซึ่ง เป็นหมู่บ้าน ที่มี Sky the Village กับเป็นวิลเลจธรรมดานะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่เลยนะ ตก นี่ฮะ หมู่บ้านนั้นโดนไฟเผานะผมก็ต้องย้ายไปที่นี่ โอเคอย่างแรกฮะเดี๋ยว ทำการยึด ยึดก่อนเลย ยึดว่าเราสร้างบ้านตรงไหนฮะ ตรงนี้มีเหมืองด้วย อยู่นะ ตายปะ ตาย อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่เราทำการทำอย่างแรกเวลามาถึงเนี่ยก็คือการยึดหมู่บ้านนะ หลังจากสร้าง world ใหม่เนี่ยสังเกตดูนะว่าของเนี่ยผมนะเปลี่ยนไปเยอะมากหนังสือเนี่ยผมได้มาจากเป็นตอนผมเดินทางหาหมู่บ้านใหม่เนี่ยคือผมไปหมู่บ้านที่โดนไฟเผานะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมังกรรังมังกรมันไม่มีแล้วนะคือ มันเป็นโลกเดิมนะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแค่ structure บางที่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะ หมู่บ้านเดิมที่เรามากันตอนนั้นน่ะไม่มีมังกรแล้วนะในรอบใหม่ที่ผมไปเนี่ย ส่วนอันนี้เนี่ยตอนเดินทางข้ามข้ามผ่าป่าไทก้านะผมเจอห้องสมุดฮะผมก็ขุดไปด้วยนี่แหละฮะถ้าเราเจอหมู่บ้านสิ่งแรกที่ต้องยึดก็คือไอ้นี่เลย ผมคิดว่าสร้างบ้าน ในจุดที่น่าจะเหมาะหน่อยฮะเป็นโล่งๆหน่อย ถ้า ว่างๆหรือว่ามีเวลาเนี่ยผมจะลองขึ้นไปดูนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยขึ้นนะไม่อยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรฮะ จะสร้างหน่อยดี ตรงนี้น่าจะโอเคนะเพราะว่าแบบเนี่ยมีแม่น้ำไอ้มีแบบคล้ายๆมันตรงลำธารนะฮะแล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างโล่ง เพราะฉะนั้นสร้างตรงนี้เลยแล้วกัน เสียงอะไร นี่ต้องทำลายต้นไม้ไอ้อันนี้เนี่ยเวลาเดินแล้วมันจะหนืดด้วยนะ บ้านเนี่ย จำรอบที่แล้วได้ไหมเอาชีวิตรอดไฟซีซั่นหนึ่งผมสร้างบ้าน เป็นแนวเอาชีวิตรอดนะเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะสร้างเป็นแนวแบบมีไดวอลฮะหรือว่ายุคกลางเอาแบบเป็นบ้านแบบสไตล์อัศวินนักรบ ตอนแรกก็ต้องเคลียร์พื้นที่รอบๆก่อน สร้างตรงนี้นะฮะเนี่ยโล่งผมแล้วก็ค่อนข้างใกล้หมู่บ้านด้วย เราไม่ต้องอุดพื้นนะเพราะตรงเนี้ยค่อนข้างโล่งอยู่แล้ว ทุบไป เราจะเอาหญ้าออกให้หมด แล้วก็ พวกดอกไม้ บ้านเนี่ยที่ที่คิดไว้นะ ผมจะสร้าง ด้วยบล็อกไม้ spruce นะ จะได้แบบเป็นแนวยุคกลางหน่อย เพราะว่าถ้าสร้างด้วยไม้โอ๊กเนี่ยผมว่ามันไม่เข้านะ แนวยุคกลางเนี่ยมันควรจะเป็นไม้แบบ spruce สีน้ำตาลเข้มหน่อย เฮ้ยงูเยอะจังวะแถวนี้เนี่ย เยอะนะงูเนี่ย น่ารำคาญว่ะ หลังจากเคลียร์เสร็จ โอเคฮะ เวลาก็ผ่านไปจนตอนนี้ผมสามารถสร้างบ้านจนเสร็จแล้วฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาดูพาดูบ้านที่ผมทำนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม แอะไม่ให้ดูละอ่ะให้ให้ดูละ นี่ฮะ นี่ก็คือบ้านที่ผมได้ทำมาเป็นเวลาทั้งหมดประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะ ได้เท่านี้แหละ คือผมพยายามจะตกแต่งรอบๆด้วยนะ ให้แบบมัน ดูแบบมีอะไรแบบ มันจะได้แบบ มันจะได้ดูแบบเออไม่โล่งจนเกินไปฮะ ก็ผมไปเก็บก้อนหิน อ้าว <laughs> ผมไปเก็บก้อนหินตามทางมาฮะ ก็คือแถวนู้นแล้วก็เอามาตกแต่งนะ แต่ผมหาไม่ค่อยเจอ ผมเจอแค่สามก้อนเอง โอเคฮะ ตรงหน้าบ้านเนี่ยผมก็ได้ทำการเอาโต๊ะมานั่งด้วยนะ เนี่ย สามารถนั่งได้จริงด้วยนะ นี่นั่ง มานั่งก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ เอาแบบเออพักพักชิวๆแบบนั่งโคตรชิวอะ แบบนี้ฮะ เออ โอเค ส่วนข้างบ้านเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันโล่งไปนะ ผมก็เลย craft เออ เป็น stick อะเป็น stick อย่างนี้ แล้วก็ log เนี่ย ก็คือท่อนไม้มาตั้งอะแล้วก็ craft stone cutter เนี่ย มาวางไว้ข้างๆบ้านแบบนี้ฮะเนี่ย ถ้ามองแต่เออข้างๆเจ็บ เออ ตรงนี้มันแบบเป็นที่ตัดไม้นะ ส่วนหลังบ้านเนี่ย ผมตกแต่งยังไม่ได้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างกว้าง ผมเอาแบบแครอทมาวางอยู่ในแบบเป็นซุ้มฮะ แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็มีแปลงผักที่อาจจะกินในอนาคตนะฮะ วู้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสวนเบอร์รี่ฮะ ส่วนด้านข้างผมยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ แล้วก็ตรงนี้ผมวะ mark waystone ที่ชื่อว่า home ไว้แล้วนะ แบบ เนี่ยปิดอะเอาไว้ฮะ ตรงนี้คือบ้านเราฮะ แล้วก็ประตูเนี่ยผมใช้เป็นประตูไม้แบบเป็นไม้แบบประตูปราสาทนะ อ่า พอเข้ามาข้างในเนี่ย ก็ผมตกแต่งได้แค่นี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็น พรมอันนี้เนี่ยผมไปขโมยมาจากบ้าน บ้านที่ผมมาก่อนอันนี้ตอนออกจากหมู่บ้านที่แบบโดนไฟไหม้นะระหว่างนั้นผมเดินมาแล้วก็เจอบ้านหลังหนึ่งฮะที่แบบมันแบบมีพรมอันนี้ปูอยู่นะแล้วโคตรสวยอ่ะดูดิแล้วตรงนี้เนี่ยผมก็วางเป็นลิ้นชักฮะสามารถใช้เก็บของได้แต่ก็คงไม่ได้ใช้นะครับเพราะตรงนี้ผมแบบ เออเราสร้างมาเพื่อแบบตกแต่งไงอันนี้ลิ้นชักนะเนี่ย ส่วนภายในบ้านนี้ผมยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะแล้วก็คราฟเป็น เออเป็น lantern มาแขวนไปหนึ่งอันฮะประมาณนี้ฮะสำหรับบ้าน โอเคฮะก็สกินนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนฮะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะก็สกินนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนฮะ